สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มา ค่ำมืดนิดนึงฮะเพราะว่านี่ครับผมกำลังจะเสร็จภารกิจทุกอย่างครับแล้วก็จะไปออกกำลังกายก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันก่อนนะครับก็เหมือนเดิมครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับส่องไกลสตอรี่เหมือนเดิมท่านใดที่ติดตามกันอยู่แล้วครับเป็น gardener เป็นวิถีทางแห่งชาวสวนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับยังทันอยู่เพราะว่าเกมคู่คืนนี้มันเตะประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะนะครับก็ยังพอทันอยู่หรือว่าท่านใดที่เพิ่งแวะเวียนมาครั้งแรกนะครับอยากจะลองภูมิลองเชิญกันหน่อยก็ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับติดตามกันยาวๆวันนี้นะครับมีพรีเมียร์ลีกอยู่2คู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งเกมนี้จะมาเตะที่บ้านแมนยูบ้างเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็มีเกมของเวสต์แฮมเจอนิวคาสเซิลนะครับนั่นคือ2เกมในพรีเมียร์ลีกแล้วมีฟุตบอลโคปาเดลเรมีบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดนะครับที่จะแข่งขันกันด้วยรวมถึงยังมีฟุตบอลโคปาเดขอไปเกาโชที่เป็นเกมฟุตบอลถ้วยคือโคปาอิตาเลียครับก็เป็นเกมของเกรโมเรนเซ่เจอฟิออเรติน่าแล้วก็มีคู่หนึ่งที่เตะ ก่อนเที่ยงคืนเนี่ยผมก็พูดแค่คู่ที่เป็นเตะเที่ยงคืนแล้วกันเนาะแล้วก็ยังมีฟุตบอล เยอรมันเป็นเดฟเฟโพคาวเมื่อวานขออภัยครับพูดคู่บาเยิร์นกับคู่ไฟบวกผิดรายการแต่คือว่าสุดท้ายผลงานก็บาเยิร์นเหี้ยอยู่ดีนะครับก็เป็นเดฟเฟโพคาวคืนนี้มี2คู่แต่ผมขอโฟกัสแค่คู่ของดอร์ทมุนด์เจอแอร์เบไลป์ซิกนะครับก็วันนี้พูดกันเต็มๆ5คู่เน้นหลักคือพรีเมียร์ลีกและอีก3คู่ก็เบาๆแต่เร้าใจนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับในวันนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนักเตะที่ไม่สมบูรณ์มีน้อยกว่าแมนยูนะครับซึ่งการจัดทัพก็น่าจะไม่ลำบากมากนักในเกมนี้ของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเขาก็มียอนวิซา จะเป็นศูนย์หน้าไอเอวานโทนี่อะไรเงี้ยก็คงอยู่เหมือนเดิมแหละไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่ต้องโฟกัสที่แมนยูครับตอนนี้คือคาเซมิโร่น่าจะรับใช้โทษแบนอีกเกมสุดท้ายแล้วก็จะหมดแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นกลับมาลงเล่นเหมือนเดิมในเกมหน้าซึ่งก็จะกลับมาพร้อมกับคริสเตียนเอริกเซนนะครับที่จะกลับมาเกมหน้าเหมือนกันซึ่งตอนนี้เอริกเซนซ้อมแล้วครับแต่ยังไม่พร้อมที่จะให้ลงเล่นทันทีในเกมนี้เลยก็คงเป็นเกมหน้าแหละในสุดสัปดาห์ต่อไปเนาะซึ่งมันมีโปรแกรมสำคัญรออยู่นะครับของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยก็เกมนี้ครับแน่นอนว่าหลายคนจำภาพของเกมแรกได้เบรนท์ฟอร์ดอัดไส้แตกใส่แมนยู 4-0 ครึ่งแรก 3-0 แถมโดนยิงตั้งแต่ต้นชั่วโมงของเกมเลยคือประมาณ 30 นาทีแรกหายไป 3 เม็ดแล้วมันก็เลยสู้ยากแล้วเป็นเกมแรกที่แมนยูใส่เสื้อทีมเยือนสีเขียวแล้วก็โดนจัดเต็มไปนะครับเต็มระบบเลย4 เม็ดอร่อยเหาะเลยนะครับก็คิดว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดกันดูไม่เป็นรองแมนยูนะครับแม้ว่าแมนยูจะเป็นนักเตะชุดที่แข็งแกร่งที่สุดชุดหนึ่งแล้วแต่การสลับ rotation ของทีมก็มีผลครับผมเชื่อว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่าเชียร์เบรนท์ฟอร์ดได้เลยนะครับขณะที่เวสต์แฮมพบกับ นิวคาสเซิลนะครับซึ่ง ทำไปทำมา 2 ทีมนี้เริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับเวสต์แฮมหนีจากโซนอันตรายขึ้นมาหายใจหายคอมากขึ้นอันดับ 14 15 และส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย top 3 ครับแล้วก็ที่สำคัญคือชนะมา 3 เกมติดเลยชนะแมนยูชนะอะไรอย่างเงี้ยมาคือไม่แพ้ใครนะครับแม้ว่าจะเสียรางวัลไปอดได้แชมป์คาราบาวครับแต่ก็หลังจากนั้นก็คือกลับมาเก่งเหมือนเดิมแล้วตอนนี้คือนิวคาสเซิลเนี่ยนักเตะเจ็บเยอะนะครับแต่ ไปไปมามาคนที่ลงสนามทดแทนเนี่ยดีเหลือเกินจาคอบเมอร์ฟี่คัลลัมวิลสันนะครับกองกลางเนี่ยพอไม่มีอาเมรอนก็ยังมีคนอื่นมาเติมเต็มได้บรูโน่กิมาไรส์แม่งก็ยังดีอยู่กองหน้าตอนนี้ก็มีลุ้นว่าแม็กซ์แมงไหวไหมนะครับแต่ก็ถือว่าการได้อเล็กซานเดอร์อิสักมาในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดีมากเพราะว่าเขาก็ฟอร์มยิงประตูต่อเนื่องนะครับก็เกมนี้เวสต์แฮมเองก็ถือว่ากำลังกลับมาแม้ว่านักเตะบางคนบาดเจ็บไปบ้างสกามาก้าไม่พร้อมครับแต่ก็ยังมีหลายคนผมว่าเกมนี้เวสต์แฮมเป็นรองเพราะว่านักเตะในทีมหลายคนเริ่มจะเป็นแบบผ่านช่วงเทพไปแล้วอะนะครับผมว่าเกมที่ผมเชียร์นิวคาสเซิลนะน่าจะรักษาอันดับ 3 ได้ต่อไปแบบชิวๆไร้ข้อกังขานะครับนั่นคือ 2 คู่ในพรีเมียร์ลีกส่วนอีก 3 คู่เป็นเบาๆแต่เร้าใจใน 3 ลีกดังนะครับเริ่มที่โคปาเดลเรบาซ่าเจอมาดริดมาดริดดูดีกว่าจริงๆครับแล้วก็แม้ว่าบาซ่าเองเนี่ย จะมีผลงานในลีกที่เป็นต่อเพราะว่าอันดับทิ้งห่างมาดริดเยอะแต่เรื่องขนาดทีมไซส์ทีมเนี่ยว่าเป็นรอง มาดริดและอย่างหนึ่งคือมาดริดเนี่ยไม่มีปัญหานอกสนามอะไรบาซ่าคือหนักเลยทั้งอดีตผู้บริหารเก่าบ้างละเรื่องการติดสินบนนู่นนี่นั่นแม่งเข้ามาลุมเร้าเลยแถมนักเตะในทีมก็ต้องทยอยอาจจะย้ายออกเพราะว่าต้องมาปรับดุลเรื่องการเงินในทีมอ่ะผมว่างานนี้ผมเชียร์มาดริดนะไม่น่าพลาดน่าจะสามารถจะเอาชนะบาซ่าได้นะครับส่วนเครโมเนนเซ่เจอฟิออเรนติน่า1ใน2คู่ของรอบ8ทีมใน โคปาอิตาเลียนะครับผมขออนุญาตเชียร์ไปที่ฟิออเรนติน่าแม้ว่าผลงานในลีกทั้ง2ทีมจะไม่ได้ ยอดเยี่ยมพอกันนะครับถึงผลงานก็แบบทรงๆพอกันแต่ผมว่าชื่อชั้นแล้วก็ขนาดทีมฟิออใหญ่กว่าเชียร์ฟิออครับขณะที่ปิดท้ายครับเป็นฟุตบอลเดฟเฟโพคาวเมื่อวานบาเยิร์นล้มไม่เป็นท่าไปแล้วนะครับเจอไฟรบวกยิงช่วงท้ายเกมก็คิดว่าเกมนี้น่า จะไม่เป็นอย่างนั้นละคือไลป์ซิกเจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยชื่อชั้นพอกันแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมล่าสุดเพิ่งโดนมาบาเยิร์นกดไป 4-5 เม็ดเลยผมขอเชียร์ไลป์ซิกต่อสักเกมแล้วกันครับน่าจะสามารถย้ำแผลกับทางฝั่งดอร์ทมุนด์ได้อ่ะประมาณนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับส่องไกลสตอรี่ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ยังมีฟุตบอลเกมค่ำคืนดึกๆมาฝากกันมากมายก็ติดตามได้พรุ่งนี้ครับ